สวัสดีผู้ชมอันเป็นที่รักของ Ai Narin ทุกท่าน หลังจากที่รีซีซั่นมาแล้วคนส่วนมากมักจะทำอะไรเป็นอย่างแรก 1. ดูกิจกรรมอัปเดตใหม่ 2. ทอยลูกเต๋า 3. ดูตู้กาชาดีกว่าว่ามีอะไรเข้ามาใหม่ คาลามัส โรสแมรี่ มันดารา ชื่อของดอกไม้ทั้งนั้นเลย แสดงว่าซีซั่นนี้มาในธีมดอกไม้นั่นเอง เปิดหนึ่งครั้งเพื่ออะไรดีๆมันจะเกิดขึ้น ไม่มีหรอกอะไรดีๆนะมีแต่เกลือ แล้วอันนี้อะไร เอ๊ะ ไวน์น้ำพุร้อน ไวน์น้ำพุร้อน ไหนบอกเจ้าออก แต่ทำไมยังอยู่ รีซีซั่นแล้วยังอยู่หมายความว่าอย่างไร แล้วคลิปก่อนหน้านี้ที่ทำลงไปล่ะ คืออะไร โดนแกงหม้อใหญ่เวอร์ แกงอะไรไม่แกงมาแกงไวน์น้ำพุร้อนสุดหล่อของฉัน หลอกลวงประชาชี ขายโง่ ไม่เป็นไร อย่างน้อยพี่เขาก็ออกมาให้เห็นหน้า ดูสีซิกแพคและความหล่อนี้ ผู้อันเป็นที่รักยิ่งของฉันเอง ขอมอบดวงใจและจิตวิญญาณนี้ให้แก่เธอคนเดียว หรือเปล่านะ เอาละทุกคนถึงเวลารีวิว ถึงจะเล่นไม่เป็น แต่ก็จะเล่นให้ดู โอเคไหม โอเค งั้นมาเริ่มกันเลย ล่าสุดเกิดตรงไหนไม่รู้ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือเมืองจีน เปิดมาก็ถอดรหัส การถอดรหัสคือสำคัญยิ่งชีพ พอดีมีที่รักวิ่งผ่าน ก็ไม่เข้าใจว่าวิ่งไปไหน แต่ที่แน่ๆก็คือวิ่งไปแล้ว ยังไม่เข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้เข้าใจแล้ว เข้าใจจริงๆ แจ็คพอตแตกเป็นคำคำคำ จุดๆนี้รับไม่ไหวแล้วกางโร่ไปหนึ่ง โอเค โดนฟาดกันตายนะทุกคน เอาละวิ่ง ก็รู้อยู่ว่าวายน้ำพุร้อนของเรามีคนอยากจะจับอยากจะทัชมากมาย แต่ถ้าเดินมาฟาดกันแบบนี้ฉันก็ไม่โอเคเหมือนกัน คนขายของเล่นอาจจะบอกกับเราว่าฉันถอดรหัสอยู่ดีๆ เธอวิ่งมาทำไมสำหรับเราแล้วการโยนขี้ให้คนอื่นถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องพึงกระทำ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะจุกขนาดนั้น เมื่อเราหลุดจาก hunter ที่ชื่อว่าคำคำคำแล้วเราก็ควรที่จะหนีถูกไหม ขอโทษที่ต้องให้มารับกรรมแทนเรา เจอกันเมื่อชาติต้องการคนขายของเล่น ดอกทองมากศาสตราจารย์ ถ้าจะมาโยนขี้ให้กันแบบนี้ก็มาฆ่ากันให้ตายกันเลยดีกว่าง่ายดี ก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นแบบนั้นตั้งแต่แรก แต่ว่าก็ตัวใครตัวมันไว้ก่อนเพราะโดนฟาดแล้วค่ะใครก็กลัวตายถูกไหม กูเลยอยากจะแหมตั้งแต่ดาวอังคารดูก็รู้ว่าตอแหล เขาไม่ได้เรียกว่าตอแหลเขาเรียกว่าวาจามีวาทศิลป์ บางทีเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องสถุนและต่ำทรามเอาไว้บ้าง เป็นธรรมดาของชีวิตมนุษย์เพื่อที่จะอยู่รอดในยุคที่ควายบริหารประเทศถูกไหม ก็เลิกเถียงกันสักทีสองคนนี้ แต่ก็จริงที่ควายบริหารประเทศและตอนนี้เราก็กำลังจะตายหากันหมด นั่นแหละ การช่วยเหลือในครั้งนี้มันแสนยากลำบากเพราะว่าคำคำคำนี่แน่โดดไปหนึ่ง step เพราะว่าเป็นคาร์บอย คาร์บอยแข็งเรียบร้อย คาร์บอยแข็งตอนนี้โดนฟาดหนึ่งเรียบร้อย อย่างน้อยคนขายของเล่นก็ยังไม่ตาย ถึงแม้ว่าจะโดนโยนขี้มากมายขนาดไหน แต่ก็ยังมีบุญที่ยังรอดตายและยังไม่สุขขิดในวันที่ดี ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่สามารถเล่าสู่กันฟังได้ในอนาคต ความแค้นครั้งนี้ฉันจะจำเอาไว้ ศาสตราจารย์มาโยนขี้ให้กันง่ายๆแบบนี้เตรียมตัวเอาไว้ให้ดีคนขายของเล่นไม่ได้กล่าวสองคนนี้ก็เลิกแซะกันทันทีอุ้ยมีคนโยนน้ำคำขึ้นมาวงแตกแล้วก็ลาก่อนทุกคนตัวใครตัวมันโดนฟาดแล้วหนึ่งลาก่อนนักสำรวจแรกคาร์บอยไม่ได้กล่าวจะด่าจะแซะกันขนาดไหนสุดท้ายก็ต้องมาพึ่งพาอาศัยกันเนี่ยถอนงอกกันไปถอนงอกกันมางงเว่อร์อย่างที่เขาว่ากันยามศึกเราจุกยามสงบเราหิวเนี่ยหิวกันไปหิวกันมาภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของเราในครั้งนี้ก็คือการเข้าไปช่วยผู้อันเป็นที่รักของเราจากเก้าอี้จินแดงของคำคำคำก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นสู่ฟ้าและระเบิดกลายเป็นพลุและผู้อันเป็นที่รักของเราก็จะสุขิตในวันที่ดีการช่วยเหลือเสร็จสิ้นถือว่าภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปได้ด้วยดีเอาล่ะทุกคนแยกย้ายแยกย้ายหลังจากเราแยกทางกันก็มาพบกันอีกครั้งนี่หรือที่เรียกว่าพรหมลิขิตพรหมลิขิตของเราหรือว่าจะเป็นความรักความรักที่นำพาเราไปสู่ภัยพิบัติอันใหญ่หลวง ภัยพิบัติอันใหญ่หลวงจริงๆด้วยล่าสุดในการทำเครื่องระเบิดหนึ่งนี่คือการถอนงอกถอนงอกให้ผู้อันเป็นที่รักยิ่งของเราไม่อยากจะเชื่อว่าเราอยู่กัน2ต่อ2กับผู้อันเป็นที่รักยิ่งไม่แน่ว่าเราอาจจะท้องก็ได้เพราะว่ามีคนพูดว่าถ้าเราอยู่ด้วยกัน2คนเราอาจจะท้องใครเป็นคนพูดฉันนี่แหละเป็นคนพูดล่าสุดถอดเกราะเอาไว้ให้เขาเผื่อเขาจะเอาไปทำประโยชน์ได้ในภายภาคหน้าถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันในช่วงระยะเวลาอันสั้นก็ตามแต่ว่าความสัมพันธ์นี้จะตราตรึงตราบนานเท่านานน้ำเน่าเวอร์พี่คำคำคำไม่ได้กล่าวแต่ว่ายิงน้ำคำมาไล่เราเหมือนหมาเกิดอะไรกับผู้อันเป็นที่รักยิ่งของเรากำลังโดนน้ำคำขู่ฆ่าอ้าวตายแล้ว coming out เรียบร้อยผู้อันเป็นที่รักยิ่งต่อไปตาเราหรือเปล่าใช่แล้วตาเราเราคือใครใครคือเราตายแล้วสมกับชื่อคำคำคำฉีดมาอยู่แล้วแหละน้ำคำน่ะฉันน่ะมีภูมิคุ้มกันแล้วหลังจากที่โดนฟาดไปนี่เปิดเกราะแล้วก็วิ่งหนีหมูเหมือนหมาไม่ได้อยากเล่นหนังอินเดียกับคำคำคำหรอกนะถ้าเป็นนักสำรวจแร่ก็ว่าไปอย่างจะมาฉีดไล่ต้อนกันแบบนี้ไม่ได้ไม่อยากจะท้องกับเธอเลยไม่นะหนังอินเดียนี้ยังอีกยาวไกลหรือเปล่าไม่แล้วไม่ได้ไล่แล้วนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคำคำคำนั่นก็คือการวาร์ปทะลุมิติหลุดโลกนั่นเองกลับไปหาผู้เป็นที่รักยิ่งของเรากันเครื่องเสร็จแล้วเหลืออีกหนึ่งเครื่องกำลังเตรียมคนขายของเล่นบอก 93% รอจุดนะโอเคเรามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันดีกว่าอยู่ด้วยกัน2ต่อ2อีกแล้วถ้าไม่ถ่ายเก็บไว้ก็ไม่มีโอกาสแล้วอ้าวแชะนี่แน่เรียบร้อยเครื่องเตรียมโอ้ชอบความรุนแรงก็ไม่บอกนักสำรวจแร่เราจะได้เล่นแรงๆด้วยจุดไม่ถึง10วิคาร์บอยก็ล้มลงไปเป็นที่เรียบร้อยล้มที่ไหนไม่ทราบได้แต่ว่าที่แน่ๆขอเปิดประตูก่อนเอาละส่งความรักให้กับนักอุ้ยตายแล้วเกิดเหตุน้ำคำร่วงลงมาจากฟ้าร่วงลงมาจากทิศใดก็ไม่ทราบได้แต่ตอนนี้โดนแช่ไว้แล้วประตูต้องรีบวิ่งหนีอยู่ตายแล้วจังหวะซิทคอมมาเยือนเกิดเหตุฉุกเฉินไม่คิดว่าคาร์บอยจะมานั่งใกล้ประตูขนาดนี้นี่คือภารกิจอันสุดยิ่งใหญ่ของเราการช่วยคาร์บอยจากเก้าอี้จินแดงก่อนมันจะระเบิดกลายเป็นพลุเราอาจจะโดนฟาดตายคาเก้าอี้แต่ว่าเราก็ต้องลองเสี่ยงดูเพราะว่าเพื่อความมีชีวิตรอดของคาร์บอยสำหรับผู้อันเป็นที่รักยิ่งนั้นเอาไว้ก่อนเพราะว่าเราน่ะต้องตัวใครตัวมันเหมือนที่เราพูดเอาไว้ต้นคลิปการมีชีวิตอยู่รอดเราต้องเรียนรู้เรื่องสถุนและต่ำทราม การทิ้งคนไว้ข้างหลังนั่นก็คือการมีชีวิตรอดของเราในยุคที่ควายบริหารประเทศ อ้าวไม่ใช่แล้ว ฉันก็โดนด้วย บางครั้งการมีชีวิตอยู่ร่วมกันนั้น ใครสักคนก็ต้องเป็นโล่ให้อีกคนหนึ่งได้มีชีวิตอยู่รอด ซึ่งก็คือเราไม่สามารถช่วยคุณได้แล้วผู้เป็นที่รักยิ่ง ลาก่อน ไว้เจอกันเมื่อชาติต้องการ อย่างน้อยเราก็ได้มีชีวิตรอดออกมา เพื่อบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้ทุกคนได้รับฟัง ถึงแม้ว่าผู้เป็นที่รักยิ่งของเราจะสุขขิดในวันที่ดีก็เถอะ ภารกิจสุดท้ายของเราก็คือการคุ้มกันคนขายของเล่นออก นี่แน่เกราะ1เกราะ2โดนฟาดไป1แมตช์แต่ว่าก็ออกได้ออก3สวยๆลาก่อนคำคำคำ ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของเราในครั้งนี้วายน้ำพุร้อน ถึงแม้ว่าเราจะโดนแกงหม้อใหญ่ก็ตาม re season แล้วทำไมไม่เอาตู้ออก งงเวอร์แต่อย่างน้อยเราก็มีเขามาครอบครอง รู้สึกดี รู้สึกรักยิ่ง ถึงแม้ว่าเงินจะหาย แต่ว่าไม่เป็นไร เพื่อเธอยอมทุกอย่าง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าในอนาคตอันใกล้นี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน โชคดีราตรีสวัสดิ์ บุยบุยเหมียวเหมียว